สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่เพชรกำลังดูสตรีมไลฟ์ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ ตอนนี้น่าจะแม่แม่ไม่รู้ว่า แม่ได้ยินว่ามันจะเริ่มเริ่มถ่ายทอดสดนี่คือสามทุ่ม อันนี้ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นเอ่อ sound check หรือเปล่านะ ตอนนี้คนดูสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบห้า คนนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นให้ถึงสี่หมื่นทุกคน ลุ้นให้ถึงสี่หมื่นนะคะ สตรีมไลฟ์โอ้โห ปังมาก ๆ เลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ปิดไปซอกนะ
เห็นไหมคะ เออ นะ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นสี่หมื่นคน สี่หมื่นคนสี่หมื่นคน ลุ้นให้ถึงสี่หมื่นคนนะ ถ้าคนดูสี่หมื่นคนนี่ถือว่าปังมาก ๆ นะ เพราะว่ายอดสตรีมไลฟ์ของของค่ายเพลงต่าง ๆ เนี่ย มันมันไม่ถึงอ่ะ มันจะอยู่ที่หลักพัน แต่นี่คือสามหมื่นเก้าเจ็ดร้อยแปดคนตอนนี้นะคะ ตอนนี้น้องซีแกรมกำลังร้องอยู่ อันนี้คือเป็น sound check นะ คิดว่านะ แต่ถ้าว่าอ่าเป็นถ่ายทอดสดจริง ๆ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ายอดเท่าไหร่นะ ถือว่าปังมากนะคะ ได้หมื่นขึ้นนี่ก็ปังมาก ๆ แล้วทุกคน เขามีเอ่อเอ่อที่สนับสนุนคอนเสิร์ตนี้ก็จะเป็นสิบแบรนด์มั้งสองสี่หกแปดสิบสิบแบรนด์นะคะ ถือว่าสุดยอดมาก ๆ เลย อ่าเดี๋ยวรายงาน เดี๋ยวรายงานอีกแล้วกันนะ